สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง jayjoon Channel วันนี้กลับมากับเกม Blox Fruits กันอีกแล้ว นี่โผล่มาก็เจอบอทหรือโปรกันเลยนะครับ โอ้เยอะจริงๆนะครับสำหรับ map <coughs> โลก World สองนี้นะครับ มีบอทเยอะมาก แล้วนี่นี่เราขออนุญาตนะครับ ใครที่ใช้ชื่อนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ แบนนะครับ ส่ง report ไปนะครับ ก็เล่นด้วยฝีมือตัวเองดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะแบนนะครับ ไม่ผิดตัวนะครับ นี่ใช่เลยชื่อนี้นะครับ ก็ใครที่เป็นแอดมินก็ฝากดูแลด้วยอ่าฮะ เป็นไงครับ ลูกทีมผมมาแล้ว ลูกทีมผมวันนี้จะพาไปลงดันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะลงดันได้ไหมนะครับ เพราะว่าเลเวลไม่ถึงแล้วก็ไม่เคยไปลงดันด้วยนะครับ และไปไปครั้งแรกด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสามารถลงดันได้ไหม และมีดีวิธีการลงดันยังไง ไปติดตามดูกันเลย เป็นมือใหม่นะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา พอเรารู้ว่าคุณมาดูแล้วมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีใครกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราเลย ฉะนั้นขอหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ให้ด้วย ไปดูกันเลยครับตอนนี้ก็มาถึงเกาะร้อนเย็นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าแต่มันจะต้องทำอะไรก่อนเนี่ย เราบอกให้ลูกทีมของเรานำเลยนะครับ มาไป อ้าวไปสิไปสิไปไหนต่อ อ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วไงอ่ะ อ๋อโอเคโอเคตามใช่ไหมไปไปอ้าว ทำไมเขากระโดดเข้ากำแพงไปได้ แล้วผมทำไมผมไปไม่ได้เนี่ย มีอะไรผิดพลาดเนี่ย อ๋ออ๋อเขาให้กดใส่รหัสเหรอ เดี๋ยวลองโทรหาน้องก็ดีกว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับไปไงต่อครับ
โค้ดโค้ดคือแดงฟ้าเขียวฟ้าครับ
แดงฟ้าเขียวฟ้าต้องไปกดตรงไหนอะครับไม่เคยไปเลย
อันแรกคือแดง อั อันที่สองคือเขียวเอ้ยอันที่สองฟ้าอันอันที่เขียวเอ้ยอันที่สามเขียวอันที่สี่น้ำเงิน
เราต้องทำไงอ่ะ
คลิกครับ
ไม่เห็นขึ้นไม่เห็นขึ้นเลย
กดคลิก มันจะมีสี
คลิกแล้วไม่ขึ้นนะครับ
ดูดีๆหน้าจอก็ขยับไม่ได้
อ๋อไฟข้างบนเนี่ยเหรอ
ครับ
สีขาวเนี่ยนะแสงสีขาวเนี่ยนะ
คืออันแรก คือต้องไปกดคลิกมันก็จะเป็นสีแดง
อ๋อ ก็ไม่เห็นมี
จนกว่ามันจะเป็นสีแดง
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ไม่เรา มันก็ คลิกที่ปุ่มด้านล่าง
ปุ่มตรงไหนครับ อ๋อเนี่ยเหรอฟ้ากับแดงตรงกลมๆนี่เหรอครับ
อันไหน
ใช่ไหม ใช่ตรงนี้ไหม
ตรงนี้ตรง เนี้ย
ทำไมกดกระโดดตรงนี้แล้วไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
มันมันมันต้องกดคลิกครับ
คลิกคลิกแล้วไม่มีอะไรอ่ะ
มันจะเป็นสีขึ้นมา
โอ้ทำไมมันยากงี้วะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
มันเป็นสีขาว
ใช่ครับใช่เป็นสีขาวอยู่เลย
ต้องกดคลิกตรงนี้อ่ะ
คลิกแล้วมันไม่ไปอ่ะ
มันมีประ
เนี่ยคลิก
จะเปิด
คลิกแล้วไม่ได้อะไรเลย
มาเข้าเลย ตรงเนี้ย
ตรงไหนครับ
ได้
เข้าไม่ได้
มันทำบั๊ก
<laughs> ต้องซื้ออะไรไหมหรือไม่ต้องเพราะตัวนี้ไม่เคยลงดันเลยนะ
ต้องกดแปดสเต็ปเข้าไป
เนี่ยเหรอ กดแล้วอ่ะเข้าไม่ได้
skill สามของผลแสงมันน่าจะวาร์ปเข้าไปได้
มันไม่ยอมเข้า ไม่ยอมไปอ่ะ แล้วทำยังไงถึงจะไปได้อ่ะแต่ว่าเลเวลไม่ถึงนะเลเวลแค่พันหกสิบสามเองอะปินปิน
ปินปินเคยลงดันตั้งแต่เลเวลเจ็ดร้อยกว่า
เหรอ แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ก็แค่กดคลิก
ปุ่มแรกเป็นอะไรนะ
ปุ่มแรกมันก็จะเป็นสีแดง
เหรอ
เนี่ยมันก็จะขึ้นสีแดง
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวต้องกดปุ่มตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับตรงนี้ ปุ่มเทาๆดำๆ
ไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ต้องใช้ดาบ ไม่ต้องใช้ดาบ ใช้มือนี่แหละ ไม่ต้องใช้อะไร
ก็ใช้หมัดใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องใช้
อ้าวแล้ว
ไม่ต้องถืออะไรกดเลย
ไม่ได้ถืออะไรก็ก็กดแล้วมันกดไม่ได้ครับ
ใช้หมัดเลยค่ะ
แล้ว หนึ่ง ไม่ได้ครับ
ลองกด reset จากนั้นก็มาใหม่ อาจจะ bug
อ๋อ อ๋อ set spawn point ละ โอเค เดี๋ยวลอง reset ดูครับ อ่า เป็นสีอะไรต้องให้เป็นสีอะไรนะครับ ได้ละ
แดงฟ้าเขียวฟ้าครับ อันแรกคือแดงอันที่สองคือฟ้า
แดง ฟ้า
อันนี้ก็เขียว
เขียว
แล้วก็ฟ้าครับ
ฟ้า แล้วไงต่อ
มาตรงนี้ครับ ตรง เนี่ยครับ มันก็จะมีประตูเปิด
อ๋อ ได้ละ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอง
ต้องไปไงต่ออ่ะ
มันต้องมันมีบันไดอะ ให้ขึ้น
โอเค ไต่ขึ้นมาละ ไอตัวนี้ทำอะไรครับ
ซื้อดันครับ มาอยู่ในหลอดครับ หลอดตรงเนี้ย
เข้าอยู่ในหลอดเหรอครับ
ครับห้ามออกครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไป
อ๋อ เพราะเลเวลไม่ถึงใช่ไหม
สามสองหนึ่ง อ้าว
Loading map อ่าแล้วปินปินไปไหนอ่ะ
นี่ครับ
อ๋อ นี่เข้ามาในดันแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ต้องใช้ผลพระเหรอ ผลธรรมดาได้ไหม
คนพระดีที่สุดในการลงดัน
อ๋อเหรอครับ
มันง่ายกว่าเราอยาก
เอาทำไมใช้ฮาคิไม่ได้อ่ะ
มันมันไม่รู้อะ เกมก็ทำมา
โอ้โหโจมตีแรงนะเนี่ย
สำหรับพิมพ์ที่บักมาก โอเคดูเกาะแรกครับ จะไปเกาะสอง
เกาะสองอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงเรือครับ ตรงไปก็จะเจอ
อ๋อ โอเคครับ
จะไหวหรือเปล่าไม่
โอ้โห <laughs> ต้องหนีอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
ค้างบนอากาศดีครับ
อ๋อ
ยิงขึ้นไปยานก็ค้างบนอากาศ
เอ้ามันทำไมกระโดดได้ทีทีละ step อ่ะ
คือถ้าเกิดก่อนหนึ่งก็กระโดดได้แค่หนึ่งรอบถ้าเกิดก่อนสองก็กระโดดได้แค่สองรอบ
อ๋อเหรอ นานไหมกว่าจะได้เป็นผลสองอเวก
ไม่นานครับ จนกว่าจะถึงเกาะห้าครับ
โอ้โห
ขอหิวเลือดจะตาย อ้าวเกาะสามอยู่ไหน อ้าวหาไม่เจอ
จะไปก่อนไหนครับ
ก็ต้องมาดีค่ะครับ
ก่อนนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้ยทางนี้สองตัว มันหนีอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง สองตัว
สามสามตัวเลย
เฮ้ย มันมีมีบอสด้วยอ่ะ
นี่ครับ บอสเกาะห้าครับ ใครไปทำตายเนี่ย
นี่ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน
เกาะสามเคลียร์ เกาะสี่ไม่ต้องมาครับมันสูงมาก
ต้องไปไหม
ไม่ต้องครับ เกาะสี่มันสูงมาก
แต่มอนเกาะสามไม่เกิดแล้วใช่ไหม
ไม่เกิดแล้วครับอยู่ได้
<laughs>
อืม
เลือดปินปินเท่าไหร่อ่ะ
ห้าพันห้าร้อยเก้า
อ๋อทำไมอึดจัง
Two thousand years later.
คอมพีทหนึ่งนาทีสิบวิ นิวไตเติ้ลกดอันไหนครับด้านบน
ถ้าเกิด มันว้าไปที่ห้องเหลืองๆไหมครับ
อ่าฮะ คุยคุยกับคนนี้ใช่ไหม
มันว้า ใช่ครับจากนั้นกดอันด้านบนครับที่มันเขียนยาวๆหน่อย
Ascension นี่ใช่ไหมครับ
นั้นกดเอาไป ครับ นั้นกดเอาไป เลย
Of course
ครับ
Ability Awake ว้าว ผล Awake แล้วยังไงคราวนี้ครับ
ต้องกดใช้สกิล มันเอาไว้แค่ skill แรก
ทำไมมันเหมือน ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ
skill แรก
ดูนะ อ๋อ skill แรกโอเคอยู่ right click
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะชนะ
อันนี้มัน awake แล้วเหรอเนี่ย
ครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ โอ้ ต้องมีผลพระเหรอถึงจะลงดันได้อะ
ครับเมื่อกี้ก็เอาเกือบตาย
<laughs>
ที่เลื่อนเหลือสามร้อย
อ๋อ
เกือบตาย
<laughs> ขอบคุณครับ แล้วพี่ปินไปไหนต่อเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไปฟาร์มอีกไหม ปินฟาร์มอีกก่อนไหนอ่ะ
ฟาร์มนี่ครับเฟส
เอาเหรอ อันนี้มันต้องเลเวลเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยอ๋อ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยว
แค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยก็ซื้อดันได้
เดี๋ยว อาร์ เจ ไป ฟาร์มที่เดิมก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ